เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับหมู่บ้านในต่างจังหวัดกันบ้างไหมครับ ซึ่งด้วยความที่หมู่บ้านนั้นอยู่ห่างไกลจากผู้คนรวมถึงเมืองใหญ่ทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนั้น ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องหลอนได้เหมือนกัน นั่นคือเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กัน ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเคครับ โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยตอนที่คุณเคยังเด็ก อายุแค่ประมาณ 15 ปี ตัวของคุณเคเองเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ หมู่บ้านของคุณเคเองก็เป็นเหมือนหมู่บ้านทั่วไป ซึ่งในหมู่บ้านจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านของสองตายาย คือตามูลและยายพัด ตัวของตามูลเองเป็นนักดนตรีเก่าครับ ส่วนยายพัดก็ทำอาชีพเป็นนางรำ ทำให้บ้านหลังนี้ทุกคนในหมู่บ้านจะรู้กันดีว่า บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คอยเปิดสอนเรื่องดนตรีและการฟ้อนรำให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน โดยที่สอนฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย คุณเคเล่าว่าบ้านหลังนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็จะสอนดนตรีโดยตามูล อีกฝั่งหนึ่งทางด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่ของการสอนรำโดยตัวของยายพัดเอง ซึ่งฝั่งของการสอนรำนั้นจะมีตู้ขนาดใหญ่ใบหนึ่งครับ ในตู้นั้นจะมีชุดไทยจำนวน 8 ชุด เป็นชุดลักษณะฟ้อนรำ ถูกจัดโชว์ไว้อย่างสวยงาม ชุดที่ 1 ถึงชุดที่ 7 ก็เป็นชุดตามปกติ จะแตกต่างไปก็ตรงชุดที่ 8 นี่แหละครับ ชุดที่ 8 นี้องค์ประกอบจะครบทุกอย่าง ตัวชุดรำรวมถึงเครื่องประดับ ตั้งแต่คอจนถึงเท้าจะครบหมดทุกอย่างเลยครับ และที่บนหลังตู้นั้นจะมีชฎาตั้งอยู่ด้วย ซึ่งชุดนี้ค่อนข้างจะสวยงามเป็นอย่างมาก คุณเคเองจะเข้าออกบ้านหลังนี้อยู่โดยตลอดนะครับ เพราะตัวของคุณเคก็ต้องไปเรียนดนตรีไทยกับทางตามูล มีอยู่วันหนึ่งคุณเคจำได้ว่า วันนั้นสองตายายเนี่ยไม่อยู่บ้านครับ และด้วยความที่บ้านของคุณเคอยู่ไม่ห่างกันทำให้คุณเคก็มักจะเข้าไปดูแลบ้านให้กับทั้งสองคนอยู่เป็นประจำ ซึ่งบ้านของตายายจะเลี้ยงหมาไว้อยู่ตัวหนึ่งครับ หมาตัวนี้ชื่อว่าไอ้ถุย คุณเคมักจะเข้าไปเล่นกับมันอยู่เสมอ ในวันนั้นก็เช่นเดียวกัน ระหว่างที่คุณเคกำลังเดินเข้าไปในพื้นที่บ้าน อยู่ดีๆ สายตาก็ได้มองเห็นใครคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้าตู้ชุดนางรำ พบว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 13-14 ไล่เลี่ยกับคุณเค ผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งๆใช้มือขวาแตะอยู่บนกระจก ทำหน้าตายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนมีความสุขที่ได้ดูชุดนางรำนี้มาก เมื่อเห็นแบบนั้นคุณเคจึงเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะพูดคุยสอบถาม แต่ในตอนที่คุณเคเดินใกล้จะถึงนั้นอยู่ดีๆไอ้ทุยก็เกิดเห่าขึ้นมา ทำให้ผู้หญิงคนนั้นตกใจและรีบวิ่งหนีออกไปจากบ้านทันที ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ตัวคุณเคได้พบกับน้องผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าครั้งนั้นก็ไม่ใช่ครั้งเดียวครับอีกครั้งหนึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลย คือช่วงเวลาที่สองตายายไม่อยู่บ้าน คุณเคก็เข้าไปที่บ้านหลังนี้เหมือนเดิมเพื่อเล่นกับไอ้ทุย และได้พบเข้ากับน้องผู้หญิงคนนี้ ซึ่งตอนที่เห็นน้องคนนี้ก็ยังทำท่าทางเหมือนรอบที่แล้วเลยครับ คือยืนนิ่งอยู่ที่หน้าตู้และดูมีความสุขมากๆที่ได้ดูชุดฟ้อนรำซึ่งคุณเครู้ดีว่าถ้ารอบนี้เดินเข้าไปตรงๆแล้วน้องเขาเองก็น่าจะวิ่งหนี คุณเคก็เลยค่อยๆเดินอ้อมไปที่ด้านหลังแล้วก็ใช้มือสะกิด หลังจากนั้นก็ค่อยๆพูดคุยกัน พอทั้งสองคนทำความรู้จักกันแล้วคุณเคก็ได้รู้ว่าน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องหยกตัวน้องหยกเองบอกว่าตัวของน้องเองอยากจะเรียนรำมากชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ถ้าเธออยู่ในชุดรำคงจะสวยมากๆซึ่งทางคุณเคก็บอกไปนะครับว่าที่บ้านหลังนี้ยายพัดเขาสอนรำฟรีนะมาเรียนได้เลย น้องหยกได้แต่ทำหน้าเศร้าและพูดกับคุณเคว่า ตัวเธอเองก็รู้ว่าที่นี่สอนรำให้ฟรี แต่ติดปัญหาอยู่แค่ว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องหยกไม่สนับสนุนให้มาเรียนรำ อยากให้ตั้งใจเรียนหนังสือมากกว่า ในใจของคุณเคคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเพราะถ้าน้องหยกชอบมากขนาดนี้แล้วทางครอบครัวก็น่าจะสนับสนุน เรื่องราวในวันนั้นก็ผ่านไป ในวันต่อๆมาที่คุณเคได้เข้ามาเรียนดนตรีที่บ้านหลังนี้ตัวของเขาเองก็มักจะพบเห็นน้องหยกมาแอบอยู่ตามมุมบ้าน เหมือนมาคอยดูเพื่อนๆที่มาซ้อมรำอยู่เป็นประจำ ซึ่งไม่ใช่แค่คุณเคที่เห็นนะครับตัวของยายพัดเองก็เห็นเช่นเดียวกัน และยายพัดมักจะเรียกน้องหยกให้เข้ามาหาอยู่โดยตลอด แต่เวลาทุกครั้งที่ยายพัดเรียกน้องหยกก็มักจะวิ่งหนีไปทุกครั้ง เป็นเรื่องปกติที่คนแถวนั้นเห็นจนชินตา มีอยู่วันหนึ่งครับวันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สองตายายไม่อยู่บ้าน คุณเคก็เข้าไปที่บ้านหลังนี้เหมือนเช่นทุกครั้ง แต่รอบนี้ดูแปลกไปครับ เพราะหลังจากที่ได้เข้าไปในตัวบ้านแล้วกลับกลายเป็นว่าครั้งนี้น้องหยกนั่งอยู่ที่พื้นตรงหน้าตู้ ที่บริเวณฝ่าเท้าเต็มไปด้วยเลือดซึ่งน่าจะเกิดจากการไม่ใส่รองเท้าแล้ววิ่งเหยียบหินไปทั่ว ท่าทางของน้องหยกในตอนนั้นดูเศร้ามากๆมีการใช้มือทุบพื้นแล้วก็ร้องไห้ฟูมฟายออกมาไม่หยุด เมื่อเห็นแบบนั้นคุณเคก็ตกใจเป็นอย่างมาก รีบวิ่งเข้าไปสอบถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ตัวของน้องหยกเองได้แต่ร้องไห้และพูดเพียงแค่ว่าตัวเองไม่ไหวแล้วและเริ่มเล่าให้คุณเคฟังว่า เวลาที่น้องหยกมาที่บ้านหลังนี้ตัวของน้องหยกเองก็มักจะมาแอบดูเพื่อจดจำท่าทางต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเมื่อกลับไปถึงบ้านตัวเธอเองก็จะรีบเข้าห้อง เปิดเพลงเบาๆแล้วก็เริ่มต้นซ้อมรำตามแบบที่ตัวเองได้จดจำมาเป็นแบบนี้อยู่โดยตลอดแต่ในวันนี้ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ขณะที่น้ำหยกกำลังซ้อมรำอยู่ในห้องนั้นอยู่ดีๆคุณพ่อก็ได้เดินเข้ามาในห้อง แล้วดุด่าว่าน้องหยกอย่างยกใหญ่ ในทำนองที่ว่ากูบอกมึงแล้วว่าไม่ให้ทำแบบนี้ มึงคิดว่าอาชีพแบบนี้มันจะเลี้ยงตัวมึงได้เหรอ ซึ่งตัวของน้องหยกเองก็ยังพยายามอธิบายนะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบมากจริงๆและอยากจะเรียนมากๆ แต่คุณพ่อก็ยื่นคำขาดมาว่า ถ้ามึงอยากจะเรียนจริงๆงั้นมึงก็ตัดพ่อตัดลูกกับกูไปเลย เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วเธอเองเสียใจมากๆก็เลยรีบวิ่งออกมาจากบ้านทันที เมื่อคุณเคได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัว คุณเคเลยได้แค่ปลอบใจน้องหยกหลังจากนั้นก็ขี่รถไปส่งที่บ้าน เรื่องราวในวันนั้นจบไปแบบนั้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณเคก็ไม่พบเห็นน้องหยกอีกเลย จนถึงวันวันหนึ่งคุณเคจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันลอยกระทงครับ คุณเคได้เดินออกจากบ้านในช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆเพื่อที่ไปจุดประทีป ในระหว่างที่คุณเคกำลังนั่งยองๆเพื่อจุดอยู่นั้นอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างทางด้านขวา เสียงนั้นเป็นเสียงลักษณะของคนกำลังเดินใกล้เข้ามาครับและเมื่อคุณเคหันไปมองก็พบว่าเสียงนั้นเป็นน้องหยกแต่รอบนี้น้องหยกดูแตกต่างออกไป น้องหยกแต่งกายด้วยชุดนางรำเต็มตัว อุปกรณ์และเครื่องประดับต่างๆครบหมดทุกอย่างรวมถึงชฎาด้วย ซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วคุณเคก็ต้องตกใจครับเพราะชุดที่เห็นในตอนนั้นเป็นชุดที่ตัวเองเห็นอยู่ทุกวัน นั่นคือชุดที่8ที่อยู่ภายในตู้ของบ้านยายพัดนั่นเอง ตัวคุณเคพยายามสอบถามกับน้องหยกนะครับว่าไปเอาชุดนี้มาจากไหนยายพัดให้ยืมมาหรอ น้องหยกไม่พูดอะไรได้แต่เดินเข้ามาแล้วนั่งลงตรงข้างๆนั่งนิ่งสักพักแล้วก็เริ่มพูดขึ้นว่า หนูขอบคุณพี่มากนะ ที่พี่คอยรับฟังหนูตลอด วันนี้หนูคิดว่าหนูตัดสินใจถูกแล้ว หนูมีความสุขมากๆหนูคิดว่าสักวันหนึ่งหนูคงมีโอกาสได้ฟ้อนได้รำตามแบบที่หนูอยากทำแน่ๆหลังจากที่พูดจบน้องหยกก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินจากไป คุณเคได้แต่มองตามหลังแล้วก็ตะโกนบอกน้องหยกว่าให้เดินระวังระวังมันดึกแล้วอันตราย เช้าวันต่อมาในช่วงเวลาประมาณตีสี่ คุณเคก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะเสียงโวยวายดังลั่นมาจากบ้านของยายพัด จับใจความได้ว่าใครมาเปิดตู้กูชุดกูหายไปไหนใครมันขโมยไป เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณเคก็รู้ได้ทันทีว่าน้องหยกได้สร้างเรื่องเข้าแล้ว แต่ในตอนนั้นคุณเคไม่ได้บอกอะไรกับยายพัดนะครับตั้งใจว่าเดี๋ยวพอเช้าแล้วฟ้าสว่างตัวเองก็จะปั่นจักรยานไปบ้านของน้องหยก เพื่อบอกให้น้องหยกนำชุดมาคืนแบบนั้นน่าจะดีกว่า หลังจากที่พอมีแสงคุณเคก็ปั่นจักรยานออกจากบ้าน ทางที่ไปบ้านของน้องหยกนั้นเป็นทางลัดทุ่งนาครับไม่มีบ้านคน โดยก่อนที่จะถึงบ้านจะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งที่อยู่ติดกับต้นฉำฉาต้นใหญ่ คุณเคก็ขี่ไปเรื่อยๆไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ได้แต่นึกอยู่ในใจว่าทำไมน้องหยกถึงทำแบบนี้ แต่พอเข้าใกล้ศาลามากขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีๆสายตาก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่ด้านในศาลา แต่ด้วยความที่ตัวเองสายตาสั้นเลยมีความจำเป็นต้องขี่เข้าไปใกล้มากกว่านั้น พยายามเพ่งมอง และภาพที่เห็นทำให้คุณเคต้องช็อกไปเลย คุณเคเห็นน้องหยกแต่งกายด้วยชุดนางรำ ผูกคอห้อยตัวอยู่ในศาลา เพราะอาการตกใจทำให้คุณเคร้องโวยวายออกมาเสียงดังลั่นไปทั่ว จนคนละแวกนั้นเริ่มออกมาดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นรวมถึงพ่อแม่ของน้องหยกด้วย หลังจากที่มาช่วยกันนำร่างลงมาแล้วตัวของพ่อแม่เองได้แต่กอดศพลูกร้องไห้ร้องห่มราวกับจะขาดใจ ซึ่งตัวของคุณเคเองด้วยความโมโหก็พูดต่อว่าพ่อแม่ของน้องหยกนะครับว่าลูกตัวเองชอบแบบนั้นทำไมถึงไม่สนับสนุนจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จากนั้นทางครอบครัวก็ได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา จนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงวันที่จะต้องเผา ซึ่งพิธีของทางเหนือเองจะต้องนำร่างไร้วิญญาณออกมาอาบน้ำอีกครั้งในช่วงระหว่างการประกอบพิธีอยู่ดีๆยายพัดก็ได้เดินเข้ามาลูบหน้าลูบตาน้องหยกพูดในเชิงไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายประมาณว่า หนูเอ้ย หนูอยากได้ชุดนางรำนี้ใช่ไหม ถ้าอยากได้ยายให้นะ ชาตินี้หนูไม่มีบุญชาติหน้าเอาใหม่นะลูกนะ แล้วก็เริ่มร้องไห้ร้องห่มเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นยายพัดก็ได้นำชุดนางรำรวมถึงเครื่องประดับทุกอย่างใส่ลงในโลงให้กับน้องหยกด้วย พอผ่านไปก็เข้าสู่ขั้นตอนฌาปนกิจตามปกติ เรื่องราวในตอนนั้นจบไปแบบนั้น จนเวลาล่วงเลยผ่านมาประมาณ7 ปี ต้นฉำฉาต้นนั้นได้ถูกตัดไปเหลือไว้แค่เพียงศาลาเท่านั้น มีอยู่วันหนึ่งขี้เหล้าคนหนึ่งได้ขี่รถไปบริเวณคันนาตรงนั้นแล้วก็นอนล้มคว่ำแน่นิ่งอยู่แบบนั้นไม่ขยับตัว จนคุณเคและเพื่อนๆผ่านไปเจอก็เลยรีบเข้าไปพยุงเพื่อให้ชายคนนั้นลุกขึ้น คุณเคพยายามสอบถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้ ชายคนนั้นได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนตอนกลางดึกขณะที่ขี่รถกำลังจะกลับบ้าน ตอนที่ขี่ผ่านมาตรงนี้ อยู่ดีๆก็เห็นว่ามีนางรำคนหนึ่งมายืนฟ้อนรำอยู่กลางถนนขวางทางอยู่ไม่ให้ตัวเองไป ตัวเองจะไปทางไหนก็ไปไม่ได้ทางซ้ายก็คูน้ำทางขวาก็คันนาก็เลยตัดสินใจหักรถหลบลงคันนาแล้วก็หลับไปเลย เมื่อได้ยินเรื่องเล่าจากชายคนนั้นแล้วคุณเคก็ขนลุกไปทั้งตัว คิดว่าผ่านไป7 ปีแล้วทำไมน้องหยกถึงยังไม่ไปผุดไปเกิดอีก แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรื่องราวความหลอนของศาลาแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเรื่องของน้องหยกเป็นเรื่องแรก ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องราวคล้ายๆกันเกิดขึ้นมาก่อน ย้อนหลังกลับไปหลายปีครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้ไม่มีศาลาตั้งอยู่ มีเพียงต้นฉำฉา3ต้นขนาดใหญ่ ลุงของคุณเคที่ชื่อว่าลุงโก้ ในตอนนั้นได้ไปเที่ยวที่ต่างหมู่บ้านและมีความจำเป็นต้องผ่านบริเวณนั้นในช่วงเวลากลางคืน แต่อยู่ๆสายตาของแกก็ได้มองขึ้นไปบนต้นฉำฉา และภาพที่เห็นก็ทำให้แกต้องตกใจ แกเห็นมีคนจำนวนมากผูกคอห้อยต่องแต่งอยู่บนต้นจำนวนมากกว่า10 คน และด้วยความที่แกเป็นคนไม่กลัวนะครับหลังจากที่เสร็จธุระมาจากหมู่บ้านนั้นแล้วแกก็กลับมาทางนี้พร้อมกับคบเพลิง และตัวแกเองก็ได้ทำการจุดไฟเผาต้นฉำฉาทั้ง3ต้นนั้น เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ต้นไม้ตายไปทั้งหมด2ต้นครับเหลือรอดเพียงต้นเดียว ซึ่งต้นไม้ทั้ง2ต้นที่ถูกเผานั้นภายหลังชาวบ้านได้ตัดและนำมาสร้างศาลาขึ้นไว้แทน แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับ หลังจากนั้นผ่านมาไม่กี่ปี ลุงโก้ก็ตัดสินใจไปผูกคออยู่ในศาลาหลังนั้นที่แกลงมือเผากับมือนั่นเอง และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ ถือว่าเรื่องราวเรื่องนี้ก็มีครบรสเลยนะครับตั้งแต่ความเศร้าจนไปถึงความหลอน เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ